ปวดแบบไหนที่คุณรักษามากี่ครั้งแล้วไม่หาย แบบนี้ใช่ไหม มีผู้คนมากมายเข้ามาลองใช้ไมลอดสเปรย์สมุนไพร แต่ให้ผลลัพธ์ไม่น่าเชื่อ เพียงฉีดและนวดเบาๆ แล้วรอดูผลลัพธ์
โอเคเดี๋ยวพี่ดูนะ
ลองดูครับ
ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงเออเออมันดีขึ้นจริงๆ
นวดตามสบายเลยนะคะ
ตอนแรกนะว่าบ่นบอกยังไม่เห็นดีลูกบอกว่าแม่แม่อะไรมันจะดีขนาดนั้นแม่ก็บอกว่าแม่พูดไว้แล้วว่าถ้าดีจะมาซื้อลูกก็ต้องไปซื้อเพราะว่าถ้ามันดีขึ้นเราก็เลยให้เขาวิ่งมาซื้อ
มันมันเป็นธรรมชาติ
ให้เห็นชัดๆ ภาพหลังฉีดทางด้านขวา อาการบวมแดงลดลงเร็วมาก
หมออรรถวุฒิได้รับเกียรติอันสูงสุดกับรางวัลผลงานวิจัยประเภทนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปี สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกเก้า อนุภาคสมุนไพรเซลล์จิ๋วสรรพคุณจากสมุนไพรเจ็ดชนิดซึมลึกผ่านชั้นผิวไม่ใช่แค่ชาร้อนเย็นแค่ชั่วคราว
ลองเปิดใจใช้สมุนไพรไทยที่